ผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาและก็สนใจเรื่องสุขภาพมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ จึงทำให้ผมเลือกเรียนด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยความชอบทางด้านการกีฬาและก็ใส่ใจในเรื่องสุขภาพอย่างมาก ทำให้ผมต้องมีวินัยในการดูแลตัวเองใส่ใจเรื่องการออกกำลังกายและก็การรับประทานอาหารอย่างเคร่งครัด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผมสุขภาพแข็งแรงครับและก็มีบุคลิกภาพที่ดีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยยังไม่เพียงพอนะ เรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางก็สำคัญเช่นเดียวกันครับอย่างเช่นเรื่องของรถผมต้องมีวินัยอย่างมากในการนำรถไปตรวจเช็คเพื่อความพร้อมในการเดินทางอย่างสม่ำเสมอและต้องเลือกศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานด้วยครับ สวัสดีครับผมอาภากรบุญนาคครับผมชื่อเล่นชื่อเสียนครับปัจจุบันประกอบอาชีพ Personal Trainer นะครับหรือครูนำออกกำลังกายส่วนบุคคลครับ โดยปกติแล้วนะครับผมก็จะใช้รถในการเดินทางไปหาลูกค้านะครับผมเพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปหาเขาในเมื่อเวลาเขาไม่สะดวกมาที่จะออกกำลังกายกับเรานะครับก็จะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยมากในเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถติดหรือรถโล่งผมก็จะเดินทางด้วยรถยนต์เป็นประจำครับ แต่ด้วยส่วนตัวแล้วนะครับชอบเดินทางไปเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆมันก็จะมีการเดินทางไปไกลๆบ้างอย่างเช่นต่างจังหวัดไปในจังหวัดที่เราไม่เคยไปอันนั้นคือผมค่อนข้างชอบมากเลยครับที่ผมจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับก็จะไปนครนายกครับ เพราะว่ามันจะมีเส้นทางที่มันแบบคดเคี้ยวแล้วก็มีความท้าทายในการขับขี่นะผมค่อนข้างชอบแล้วก็วิวค่อนข้างสวยครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมเป็นคนที่มีวินัยอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วผมก็เลยต้องเลือกใช้บริการ B-Quik ครับเพราะว่าที่เนี่ยครับให้บริการได้มาตรฐานนะครับแล้วก็มีช่างมืออาชีพนะครับที่รู้จริงนะครับแล้วก็ให้บริการอย่างรู้ใจครับ โดยปกติแล้วนะครับเวลาผมมาใช้บริการที่ B-Quik นะครับส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นประจำในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับผมแล้วก็ให้พี่ๆเขาดูแลเรื่องแบตเตอรี่นะครับแล้วก็พวกโช้คอัพอะไรเงี้ยครับแต่ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมก็คือบริการตรวจเช็คฟรี30 รายการครับ อันนี้ครับผมชอบเป็นพิเศษเพราะว่าพี่เขาจะคอยแนะนำเลยครับว่าอันไหนที่พร้อมเปลี่ยนอันไหนที่ยังไม่เปลี่ยนก็ได้เนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบข้อนี้มากเลยครับแล้วที่เข้ามาบ่อยๆเลยก็จะเป็นเติมลมไนโตรเจนครับผม ทำไมผมถึงเลือกใช้บริการที่ B-Quik ล่ะครับ ก็ขับรถไปทางไหนก็เห็นแต่สาขา B-Quik นะครับ เพราะเขามีสาขาเยอะมากนะครับ ขับรถไปทั่วประเทศเจอแน่ๆนะครับ ที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็คือตรวจน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คโช้คอัพ เปลี่ยนผ้าเบรก แล้วก็เปลี่ยนยางนะครับ พูดถึงความคุ้มค่ากับการใช้บริการที่ B-Quik เหรอครับ คุ้มค่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าคุณภาพของสินค้าที่นี่นะครับผมเยี่ยมนะครับ แถมราคายังสมเหตุสมผลนะครับ แถมยังมีรับประกันอีก อย่างเช่นตัวยางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาดบวมแตกนะครับ ทาง B-Quik เขาเปลี่ยนให้เลยในระยะเวลา 1 ปีนะครับ แล้วก็สินค้าในร้านนะครับ ผมสามารถผ่อนได้ 0% นะครับ ยิ่งถ้าผมเป็น B Member ด้วยนะครับ ก็ได้ส่วนลดอีก 7% แถมยังนำแต้มนะครับสะสมนะครับ ไปแลกสิทธิประโยชน์ต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ พูดถึงความประทับใจของการให้บริการที่ B-Quik ล่ะครับ โอ้โห ประทับใจมากๆเลยครับ โดยเฉพาะพี่ๆช่างนะครับ รู้จริง รู้ละเอียดนะครับ พาผมไปชี้จุดเลยนะครับว่าตรงไหนที่รถของผมมีปัญหา แล้วก็ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน หรืออันไหนที่รอได้ อันนี้ผมประทับใจมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ B-Quik เขาเปิดมานานนะครับ มีความผูกพันกับผมกับรถมาตั้งแต่ต้นแล้วครับ ดูแลผมมาตลอดนะครับ อยากแนะนำให้ทุกคนเข้ามาใช้บริการที่ B-Quik กันนะครับผม
อีกทั้ง B-Quik นะครับเขายังมีมาตรฐานเดียวกันทุกสาขา และเชื่อมโยงข้อมูลลูกค้าออนไลน์ทั่วประเทศเลยครับ
และที่สำคัญนะครับ เขาเปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดเลย ถ้าเปรียบเทียบเรื่องรถกับเรื่องสุขภาพใช่ไหมครับ ถ้าเรื่องสุขภาพเนี่ยผมมั่นใจว่าผมมาดูแลของผมได้เองดีอยู่แล้ว ส่วนเรื่องรถนะครับผมต้องใช้บริการจาก B-Quik เลยครับ เพราะว่าผมให้ B-Quik ดูแลรถผมมาโดยตลอด เชิญชวนทุกคนนะครับมาใช้บริการกับ B-Quik ที่สาขาใกล้บ้านนะครับ แล้วคุณจะมีความประทับใจแบบผมครับ